แอนนี่เป็นโทนิกเหลาไอ้ฮะ
โอ้ยเจอไอ้นี่ว่ะตัวเอ็นโทนิกเลยมันบอกว่าเจอกูไอ้เหี้ยมั่ว
เจอกู
เนี่ยเครื่องเนี้ย ยูฮูเฮ้ยมึงเอาดิยัดแม่ง
เฮ้ยไข่โบยทำไมขึ้นเลยนั่นไม่รู้กูไอ้เหี้ยไม่ขึ้นไอ้เหี้ยไม่รู้กู
บูฮ่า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 
ไม่รู้กู
แล้วมึงเชื่อใครวะพี่จ๋าเสียวหัวเอ้า
เออ
เฮ้ยไม้ลูกไม้แหม
กูไม่ช่วย
ไม่ละละ คุยมึงจะย่องทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เลย
บัก
ไม่เราเปิดออกเราเปิดยังมาอ๋อนี่ตัวที่มันอยู่นี่นี่หว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เครื่องสองคนไปเครื่องสองคนไปเครื่องสองคนไปเครื่องสองคน
จริงไหม
จริงไหม
ไม่จริงมั้งไอ้เหี้ย
พี่แข็งแล้ว
มาจริงมาจริงมาจริง
หามึงผู้ชมที่วิ่งเลยเนี่ย อันน่ะไปห้างเรียนนั่นน่ะ
ดูมันวิ่งสิครับสุดหล่อ
ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไวเลยตะกี้นี่ไอ้เหี้ย
มันมีนี่ไงขาแมงมุมขั้น8
กันเตด
มันอยู่กับใครแย่งกูทีแค่
ยอมเรายอมเรา
ไปปั้นมันถือโพนไปแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย เอ้า ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวมาสิ
ขึ้นตามเปิดทางนี้เปิดทางนี้เปิดทางนี้
เออ
เอ๊ะ
เอาไปโง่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 
เอ๊ะเอ๊ะ มันเยอะมันเยอะ
ไม่โยไม่โยไม่โย
บอกกูบอกกู
บอก
เดี๋ยวบล็อกกูบล็อกกูไอ้เหี้ยบล็อกกู
บอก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 
อ่า